โอเค <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวันที่ 7 แล้ว ของภารกิจพิสูจน์เคมาร์ทเอ้ยคามาร์ทกับมิกกี้นะคะ ว่าจะขาวได้จริงหรือเปล่านะคะ ก็จะมาบอกผล จาก 7 วันที่ทดลองมาทั้งหมดเลย หนึ่งก็คือตัวแรกที่มิกกี้ใช้นะคะ คือตัวนี้ ติ้ง มาสก์ผิวที่ทาตัวอย่างเดียวนะคะ มิกกี้ก็จะทา ทุกคืนหลังอาบน้ำก่อนนอนนะคะ แล้วตื่นเช้ามาก็ล้างออก ตอนเช้าไม่ใช้ ใช้มาสก์ตัวตอนกลางคืน ตัวนี้เนี่ย ให้ 8.5 เต็ม 10 ค่ะ เพราะว่า รู้สึกว่าผิวเนี่ยมันใสขึ้นจริงๆ แต่ว่าอย่างที่บอกตอนคลิปก่อนหน้านี้ก็คือมันจะไม่ได้ขาวแบบขาวสว่างบริ้งเหมือนพี่ปอยนะคะ ที่เขาแบบขาวเป็นบาร์บี้เลยอย่างนั้นไม่ใช่ มันจะออกแนวเหมือนทำให้ผิวเราเนี่ยดูใสขึ้น ใสขึ้นสุขภาพดี เห็นเส้นเลือดอะไรประมาณนี้ไม่ใช่ ก็คือผิวดีขึ้นนะคะ ก็ชอบมาก พอตัวใสขึ้นเนี่ย มันก็จะทำให้ดูมีประกายมากขึ้นด้วยนะ คือเขาเรียกว่าอะไร มีออร่ามากขึ้นนิดนึงด้วยนะคะ ก็มันก็ดีกว่าขาวขาวเพลนๆ แต่ว่าพอถ่ายรูปออกมาแล้วก็ยังดูธรรมดาเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ชอบมากค่ะ 8.5 เต็ม 10 นะคะ ขวดนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่มิกใช้คือตัวนี้นะคะ เป็นโฟมที่อาบน้ำหลังจากไอ้สบู่ทองคำ ซึ่งสบู่ทองคำไม่เกี่ยว อันนั้นซื้อมาจากอีกที่หนึ่ง ก็จะใช้ตัวนี้อาบน้ำ ตัวนี้เนี่ยอาบได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็น มันจะมีเนื้อครีมคล้ายๆกับ สบู่ลักซ์หรือเปล่า ไม่ใช่ สบู่อะไรสักอย่างที่ก่อนหน้านี้เคยเอามาขายอยู่ช่วงนึงอะค่ะ ฮิตๆเลย เป็นแบบมี shea butter พออาบแล้วเพื่อนบอกว่าเป็นไอ้นี่เลยอะ Twilight อะ พระเอกแวมไพร์ Twilight อะ คือแบบผิวจะแบบเป็นประกายมีกากเพชรวิงวิงอย่างเงี้ย มันจะเป็นเนื้อคล้ายๆกันนะ ถ้าให้มิกทายนะมันใส่ shea butter ด้วยหรือเปล่าไม่รู้ เพราะเหมือนมากเลยอะ แต่ว่าตัวนี้นะคะก็ให้ 7.5 เต็ม 10 แล้วกัน เพราะว่า หลังอาบน้ำเสร็จก็ รู้สึกมันยังลื่นๆอยู่ รู้สึกมันล้างไม่ค่อยสะอาด ไม่รู้สิ อาจจะแบบเป็นสูตรของเขาหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ว่าเรื่องของความขาวเหรอ คิดว่ามันน่าจะมีส่วนช่วยนะคะ เพราะว่า มันก็ใช้รวมๆกันหลายๆตัวเนาะ แต่อันนี้ให้ 7.5 เต็ม 10 ซื้อต่อไหม ซื้อใช้ต่อค่ะ เพื่อที่จะดูว่าไอเนี้ยมันมีส่วนที่ทำให้เราขาวจริงหรือเปล่า ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะที่มิกใช้ก็คือ ไอ้เจ้านี่นะคะ เป็นครีมที่เป็น water splash ก็คือตอนแรกจะเป็นเนื้อครีมพอทาไปแล้วเนี่ย ก็จะเป็นน้ำ ตัวนี้เนี่ย ให้ 9 เต็ม 10 ค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมัน มิกรู้สึกว่ามันไม่หนักหน้า แล้วพอใช้แล้วแบบมันเป็นน้ำน้ำบนหน้า รู้สึกดี แล้วก็ทำให้แต่งหน้าง่ายขึ้น แล้ว มันจะให้ความรู้สึกเหมือนเราทาแป้ง แต่ว่าแป้งมันกลายเป็นเนื้อครีมที่แตกเป็นน้ำแทน เพราะว่าหน้ามันก็จะสว่างขึ้นมา นิดนึงเลยค่ะ ไม่ใช่นิดนะ ก็เยอะเลยหน้าก็สว่างเลยค่ะ เพราะว่ามันก็เหมือนเราทาแป้งเด็กอะเนาะ แล้วมันดีเพราะว่าใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็น ทำให้เรารู้สึกสวยก่อนนอนด้วย ก็ชอบค่ะ ใช้ก่อนทาครีมทุกอย่างเลยนะคะ อีก2ตัวที่มิกใช้ก็คือเจ้าเซรั่มที่เล่าให้ฟังอะนะคะ ว่ามีเด้งดึงกับมีขาวใช่ไหม 2ตัวนี้ ถ้าดูในนี้ จะเห็นว่ามิกเป็น จุดๆๆตรงเนี้ย แต่เป็นเฉพาะข้างเนี้ย มิกเลย อันนี้สิวไม่เกี่ยวนอนดึก คือ ก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะแพ้หรือว่า มิกนอนดึก เพราะว่าถ้าแพ้มันควรจะเป็นทั้งหน้าใช่ไหม ก็เลยยังไม่รู้ก็ดูกันต่อไป แต่ว่ามิกอะปกติจะมีรอยยิ้ม ตรงเนี้ยค่ะ เวลาแต่งหน้ามาก็จะตกเป็นร่องใช่ไหม ตัวเนี้ยรู้สึกว่าช่วยได้ ก็เลยจะให้คะแนนตัวนี้ 8 เต็ม 10 ละกัน คืออีก2คะแนนขอดักไว้ก่อน ไม่รู้ว่าเราแพ้มันหรือเปล่า ส่วนตัวนี้นะคะ กูต้าหน้าขาวใส อันนี้เนี่ย รู้สึกว่ามันต้อง 7 วันมันคงยังไม่เห็นผลนะเนาะ ก็เลยยังไม่ให้คะแนนก่อนค่ะ เดี๋ยวจะกลับมาบอก แต่ว่า อะไรนะ เอ้ย ไม่ใช่อันนี้สิ อันนี้มันเป็นคอลลาเจนใช่ไหม ตัวเด้งดึงตัวสีม่วง ต้องเตือนเพื่อนๆว่าต้องระวังหน่อย เพราะว่ามีบางคนที่แพ้คอลลาเจนเข้มข้นนะคะ คือก่อนหน้านี้เนี่ย มีน้องที่เขาทำเครื่องสำอางอีกยี่ห้อหนึ่งนะ เขาก็ขายเป็นคอลลาเจนอย่างเงี้ยให้มามาร์กหน้า ก็เขาก็เตือนมาเหมือนกันว่าคือบางคนแพ้ แต่ว่ามันเป็นเอฟเฟกต์ปกติ คือไม่ได้หมายความว่าตัวนั้นไม่ดีหรือว่าอะไร แต่อันเนี้ยยังไม่รู้ เดี๋ยวขอลองเก็บไว้พิสูจน์ก่อน แต่มิกว่าไม่น่าจะใช่แพ้ เพราะมิกเคยแพ้เครื่องสำอางนะ มันไม่ใช่แค่นี้ อาจจะเป็นเพราะนอนดึกเพราะช่วงเนี้ย นอนน้อยมากๆ ก็เดี๋ยวเก็บไว้ดูก่อนนะคะ นั่นก็เป็นทั้งหมดนะคะ อ๋อ ใช่ ของแท้ต้องโชว์ถุง จึ้ง ก็นั่นก็เป็นเครื่องสำอางของ คามาดทั้งหมดนะคะ ที่มิกกี้ใช้ 7 วันแล้วก็เอามารีวิวให้ดู โดยรวมแล้วเนี่ย overall เนี่ย มิกคิดว่าพอใจในระดับ 8 เต็ม 10 ค่ะ เพราะว่า อย่างที่บอกตั้งแต่วันที่ 6 แล้วอะว่าเอาไปเทียบ กับตัวกับพุงอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าสีผิวสม่ำเสมอมากขึ้น แล้วก็ กระจ่างใสมากขึ้น ไม่ขอใช้คำว่าขาว ใช้คำว่ากระจ่างใส กระจ่าง นั่นแหละ <laughs> ก็ ถ้าใครไปลองใช้แล้วได้ผล ยังไงก็มาเล่าให้มิกฟังบ้างก็ได้นะคะ อยากรู้แชร์กันหรือบางทีรู้จักตัวอื่นๆเนี่ย ก็มาบอกกันด้วยนะคะ เพราะว่าภารกิจเพื่อความขาวก็ยังไม่หยุดเท่านี้ค่ะ ยังจะต้องเสาะหาความขาวต่อไป อ๋อ แต่ว่ามีอีกเรื่องนึงก็คือ มิกเนี่ยจะเป็นคนที่ศอกกับเข่าเนี่ย ดำ เป็นแบบเป็นคล้ำๆอะ ไม่ถึงกับดำหรอก แต่ว่าจะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนะคะ อันเนี้ยเจ้าผลิตภัณฑ์เนี้ยก็ยังแก้ไม่ได้ ก็เลยเดี๋ยวจะต้องไปสรรหาต่อไปว่าอะไรเนาะที่จะมาช่วยขัดเข่ากับศอกเนี่ยให้ขาวบริ้งปริ้งปรังได้นะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังใหม่ วันนี้จบภารกิจ 7 วันเพื่อความขาวพิสูจน์ความขาวกับคามา จบแล้วค่ะ 7 วัน บ๊ายบายค่ะ